สำหรับรุ่น X-Max นะฮะช่างขับเองนักเลงพอนะครับ
เอาแล้วเบอร์กูบอกแล้วไม่มีอะไรแน่นอนครับนี่คือ MC90 เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเซง X-Max อันดับหนึ่งครับ MC90 X-Max ในรุ่นนี้รุ่นพิเศษ Special Edition ระหว่างยอดหินยอดเพชรจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นนามประจำลุยเจอใครไม่เจอเจอพลังเด็กวัดเรียบร้อยครับ
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
สนามที่แล้วรถคันนี้ขี่ล้อเดียวทั้งทางฮะ ล้อหน้าไม่แตะพื้น ไอ้นุ้ยขี่เองรอบนี้เปลี่ยนตัวขี่ฮะ จุ่มล้อเลย
รับชมแบบ Full HD ที่แฟนเพจ102ได้เลยนะ
เข้าไม่ได้เลย
เอาไปวะ
โอ้โหลีลาไม่ธรรมดาตัวขี่ช่างนุ้ยไปหาจากไหนมาวันนี้3ต่อแล้วแล้วสุดท้ายแล้ว เข้าไป เอาแล้วเบอร์กูบอกแล้วไม่มีอะไรแน่นอนครับนี่คือ MC90 ที่นี่บราซิลครับอะไรที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่อาจจะยังมองไม่เห็นแล้วอย่ายิ้มให้ผีเรียบร้อยครับนุ้ยสามพรานเข้าเส้นชัย
แท็กบีเข้าครับแท็กบีเข้า
ได้เสียเฮียกูเนี้ยกูบอกเลย วอหลังวัดฟ้าไปเที่ยวเอามือออกด้วยฮะ พร้อมแล้ว เอาเลยท่านผู้ชมครับคู่นี้ครับระยะทาง 402 เมตรไม่ธรรมดาแรงทั้งคู่เอาแล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ winner ซ้ายหรือขวาแล้วก็ขวาครับ โอ้โหซุปเปอร์ตันครับวอหลังวัดไว้ให้
แท็กบีเข้านะครับ แท็กบีช่างหนุ่มนะครับที่เห็นในจอภาพนะครับ ไลฟ์ให้ดูยันจบ ก็เว็บ ชัยภูมิขอบคุณครับ
ครับ
ออกช้าครับ ทีมกุ้ยครับช่างเก่งออกไวกว่าแต่มาดูเกียร์ท้ายๆครับว่าวอหลังวัดจะตามบอสซิกนายทันหรือไม่ แล้วก็เรียบร้อยครับวอหลังวัดครับโอ้โห ท้ายเดินครับ
พอหลังวัดเข้า track A นะครับซุปเปอร์ทัช
เอาชนะไป
อยู่กับผมลุงเอ็กซ์นะครับ วันนี้เราอยู่กับบล็อกโอซุกะนะครับบล็อกแบตตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับต้องบอกเลยว่าความแข็งแรงทนทนนะครับเรียกว่าใช้งานวันหนึ่งชาร์จลืมเลยแบตนะครับเป็นขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ นอกจากเป็นบล็อกไฟฟ้าแล้วนะครับก็ยังสามารถเป็นไขควงได้เรียกว่าใช้งานได้หลายฟังก์ชันเลยแรงบิดนะครับเห็นแบตเล็กๆอย่างนี้นะครับสามารถสร้างแรงบิดได้ถึง 420 ถึง 440 นิวตันเมตร ใครที่สนใจนะครับกดที่ตะกร้าหรือไปติดต่อได้ที่แฟนเพจ iMac Power Tool หรือ Osuka Thailand ได้เลยนะครับ
แห่งทะเลแคริบเบียนครับแจ็คบางมดกายลาลูเช่
ไก่จ๋า track A นะครับ อยู่หน้าจอภาพ
ไก่จ๋า แท็กบียังไม่เห็นนะครับว่าเป็นใคร มาแล้วฮะ เจอกับแชมป์เก่าอย่างแดงมหาชัย เจอกันมาเที่ยวแล้วครับช่างแดงเอาชนะไปได้ มาดูเที่ยวนี้ครับ ไก่จ๋า จะกลับมา เอาชนะคืนได้หรือไม่ครับ แจ็คบางมดโดนแดงมหาชัยต่อยเบ้าตาซ้ายแตกไปข้างแล้ว มาดูครับรอบนี้ ไก่จ๋าแจ็คบางมดลาลูเช่ จะกลับมาได้หรือไม่ถ้าชนะเข้ารอบต่อเลยครับ
Track A นะครับ ไก่จ๋านะครับ
ทัน ต่อไปครับ ออกดีทั้งคู่ครับระหว่างไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงไก่ในนามของยอดทีมครับตอนนี้เจอกับแดงมหาชัยแชมป์เก่าเวลาปล่อยเส้น แจ็คบางมดครับ เอาได้ครับแก้คืนกลับมาได้ครับเอาละฮะ โอ้ต้องขอบคุณด้วยครับทีมงานของบอสซิกนายครับ ผู้สนับสนุนหลักในรายการนี้ครับนี่ฮะ มาดูแลทุกอย่างครับดูแลยันทีมงานฝ่ายจัด นะให้สปอนเซอร์รถมอเตอร์ไซค์2 คันนะครับแล้วก็ผ่านช่างเก่งจรัญ75ทีมงานของบอสซิกนายในวันนี้ครับ จริงๆนั้นรุ่นนี้นะต้องชื่นชมช่างเก่งนะเป็นคนที่คิดขึ้นมาก่อนแล้วมาคุยกันว่าเอ๊ะถ้ารุ่นนี้มันน่าจะสนุกถ้ามี X-Max กลับมาแข่งโดยให้ทีมช่างแข่งกันเองด้วยความสนุกสนานนะครับแล้วก็ได้การตอบรับจากทีมช่างเป็นอย่างดีครับ นี่นะและก็ได้รับการสนับสนุนจากบอส69หรือว่าบอส69นะครับให้การสนับสนุนในรุ่นนี้แจกมอไซค์1 คันรวมไปถึงนะครับให้เงินมาสนับสนุนดูแลฝ่ายจัดนะครับทีมงานโฆษกกันด้วยขอบคุณมากครับบอส69นะครับวันนี้ครับแล้วก็เดินทางมาด้วยนะครับนะ ขอบคุณมากครับบอส69มาตอนนี้สนับสนุนรายการครับเยอะเลย เอาละเว้ยมะเดี่ยวสิงห์ออกตัวดีเหลือเกินครับในนามของเด็กหนุ่มจากนครปฐมนครปฐมะแต่จะได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่มาดูกันครับ402 เมตรปั๊บ เรียบร้อยครับ
แท็กบีเข้าครับ
โอ้ท้ายแรงครับ มายังไง ช่างวอเนี่ยซ้อมดีมากครับผมเห็นตั้งแต่เช้าแล้ว เจอกับโอ้โหไข่หวานเพชรบุรีเอาละเย็นเค ไอ้เหยินเหมืออะไร จริงเหรอ เฮ้ยพูดเป็นเล่น เอาวะเย็ดแม่ต้องเอาเอาป่ะ ไอ้เบอร์บี1,000เบอร์บี1,000มี1,000ไอ้บอสเขาสั่ง เฮ้ยไอ้ตัดไปไหนวะ อะไรนะ ผมอยู่ฝั่งเอนะ นะผมอยู่เอไม่ได้กันไม่ได้กัน เติมก่อนนะทองเติมก่อนละลายหมดแล้วน้ำแข็ง ละลายหมดแล้ว หมดตังค์เนี่ย ไม่ต่างกันหรอกนะผมจะบอกให้ผมนั่งอยู่เงี้ยยังเสียตังค์เลยคิดดูดิโอ้โห อะไร นะ ไอ้บอส พี่อยู่ฝั่งนู้นได้2,000ผมอยู่ฝั่งนู้นได้2,000 1,000นะคนละ บอส2,000นะเปล่า เดี๋ยว ได้2,000ไม่เอาไม่ทันแล้วผมบอกกัน เฮ้ฮัจจ้าเอาละเว้ยพลังเด็กวัดเจอกับไข่หวานเพชรบุรีไข่จะหวานแต่ว่าทานยากเจอใครไม่เจอเจอกับไอ้หนุ่มเด็กวัดเด็กวัดไม่ธรรมดาเอา วีมาเลยเข้า
แท็กเอเข้านะครับแท็กเอเข้า
อ่ะเฮืออ่ะเฮือเฮือ เอามือออกด้วยครับแบงค์ครับแบงค์ เอามือออกด้วยนะครับมาพร้อมแล้วเข้าไฟครับ เอาต่อ54
ในรุ่น8เซียนรบกวนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันด้วยนะครับกรรมการเดี๋ยวขึ้นมาเอาชาร์จด้วยนะครับรหัสรุ่นที่3นะครับเดี๋ยวท่านแข่งต่อนะครับ แล้วก็ไปต่อในรุ่นชักสั้นนะครับนักแข่งผสมน้ำมันรอได้เลยนะครับปั๊มเติมเปิดให้กว้างหน่อยก็ได้ครับพี่ต๋อง รุ่นนี้เสร็จพี่ป๊อกเน้นย้ำให้ตรวจสภาพให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกรรมการมาตรวจสภาพด้วยนะครับ
ขอตัวดีด้วยกันครับสำหรับพันบอกในนามของหลุยสามพันมันพระรามห้ากระโดดนอนตามไปเอาละเว้ยเอาละเว้ยพระรามห้าจะตามทันหรือไม่ทันดูจากสายตามไม่ทันแล้วเว้ยแล้วมีรอบลั่นแบบนี้หลุยสามพันเข้าแล้วเข้าเส้นชัยอ่ะเฮือ
แท็ก บีเข้านะครับนุ้ยสามพานเข้าเส้นชัยครับ
อ่ะเฮือเฮือ
เมื่อไหร่จะเปิดแว้นให้ผมสักทีนะครับร้องแต่2 ทุ่มนะครับผู้ใหญ่ครับ ผมรอจนเมาแล้วครับคนจะหลอกหลอนผมได้ไหมครับผมจองเองครับอย่าโทษใครนะครับ
อาลีแท็กเอเข้านะครับจำชื่อไม่ได้นะครับขออภัยด้วย
เอาละครับ จบเด็กแม็กปล่อยแว้นเลยฮะ คู่ที่สามครับคู่นี้ สิเป็นผู้ไหนเนาะ แบงค์เอาคู่ที่มา
แท็ก B เข้าครับแท็ก B เข้า
ยินดีด้วยครับโอ้เรียบร้อยครับแบบนี้ครับ
แท็ก B เข้านะครับ
โอ้เราได้ที่สามและที่สี่เรียบร้อยนะครับต่อไปจะเป็น อยู่กันนิ่งๆนะฮะเล่นกันตรงนั้นเลยโอเค เหยินแล้วกันอะไรเหยิน มาไหน
ชิงเข้า
เฮ้ย5-4ลองไม่เอา
หลังจากคู่ชิงก็จะเป็นปล่อยแว้นนะครับ
ราคาเหม่อแล้ว
ใครจะดูปล่อยแว้นกด5มาหน่อยครับ
นี่ละไว้พันมองจากสามพราน เจอกับข้าวคนบาทเด็กวัดวอนหลังวัดมัดเดียวคอนโท ให้หมอเอมี2,000
ใครจะดูปล่อยแว้นกด5มาหน่อยครับ
เสมอเอมี2,000เสมอเอเสมอเอได้เล่นบอลได้เล่นบอล เอฝั่งนี้ บีฝั่งโน้น อะไรอ่ะเหมอไหนเหมอบีเหรอ 5-4ต่อแล้ว เดี๋ยว 5-4ลอง 8,000 8,000ไอ้ยันกูลองเอใช่ไหม ไอ้บอสเล่นกับพี่เป็น2,000นะบอสเมื่อกี้นะไอ้บอสมาไหนวะโอเค ใครเล่นมาได้เล่นนะ2,000เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ตื่นเต้นเว้ยเฮีย คู่ชิงระดับหนึ่งครับชิงแชมป์ครับ คู่ชิง X-Max อันดับหนึ่งครับ MC 90 เอ็กแม็กในรุ่นนี้รุ่นพิเศษ Special Edition ระหว่างยอดทีมจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นนามประจำลุยเจอใครไม่เจอเจอพลังเด็กวัดเรียบร้อยครับ
แม็กบีครับ
พลังเด็กวัดข้าวก้นบาทเป็นฝ่ายชนะไปอ่ะเฮือกอ่ะเฮือกเฮือกนี่แหละฮะข้าวก้นบาทเด็กวัดวอนหลังวัดมาเดียวคอนถมครับพี่น้อง
สรุปความมันสำหรับรุ่น X-Max นะฮะช่างขับเองนักเลงพอนะครับก็
ยินดีด้วยครับ
ของช่างปอหลังวัดนะครับ แล้วก็
ท่านเจ้าของรถฟอร์
ที่ 2 เป็นของมะเดี่ยวนครปฐมนะครับ
ดพอพึ่งกอไก่
สามพรานนะครับ
8621เพชรบูรณ์นะครับ ขยับรถให้ด้วยนะครับขยับรถให้ด้วยนะครับ
ติดตามชมความมัน ได้ในอาทิตย์หน้านะครับรายการ NGO สุราษฎร์ธานีนะครับ มีแข่ง 2 วันด้วยกันเสาร์อาทิตย์ จะเป็นรุ่นไหนยังไงบ้าง
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ที่สุดของซูเปอร์โอเพนละลายซับ2ส่วน4และยังมีวง7 ไม่ชัก
8,000
และมีอีกหลายรุ่นมากมายเลยนะที่ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้นะ
พอได้พอไปไหนวะ
ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไป let's go.
เอาอาชีพด้วยช่างใหม โอ้ยินดีด้วยครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม We are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We are killing this shit King Brad We are killing this shit King Brad We are killing this shit.